สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ เมื่อนี้ผมจะพามาเบิ่งควายนะครับควายอยู่ในคอก ของ คุณพ่อกำนันสามิตรนะครับเป็น กำนันตำบลนาคา อยู่บ้านหนองไม้ตายนะครับ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับคุณพ่อผมขอถามแน่ว่าควายอยู่ในคอกเขานี่มีมีจักตัวครับนี่
นี่เห็นอยู่อั่นหกสิบตัว
มีอยู่หกสิบตัว
ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
เป็นเป็นควายสายใดครับนี่
กล้วยสายอั่นกล้วยลูกคอกก็มีสายพื้นบ้านเอาเอาเอาหลอดเทียมมาทับก็มีเนี่ย
เอาหลอดหลอดเทียมมาทับนี่เป็นควายสายพัฒนาเนาะ
สายพัฒนา
เอ่อที่เฮามีอยู่ในคอสายพัฒนานี่เป็นสายใดพ่อบอกได้ได้
เอ
ได้บ่ค่รับ
อ จังนอนอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ทับบักเบิ่มเลยดิเนี่ย
ตัวนี้นะ
เออทับเบิ่มพันล้านนอนอยู่นี่
ตัวนอนอยู่นี่
แมนแมนแมนอีกขอบนี่
เอ่อเพิ่นท้องอยู่กับเบิ้มพันล้าน
แมนเบิ่มพันล้าน
ท้องได้จักเดือนละครับนี่
ตัวนี้ท้องได้หกเดือนกว่าเลยดิ
ท้องได้หกเดือนกว่านะครับ ปะเอ่อ
นี่อยู่
ผสมหลอดหรือหรือว่าเสื่องโต
ผสมหลอด
ผสมหลอดเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ โอ้ เรามีตัวใดอีกแน่แน่ครับเนี่ย
นั่น นั่นตัวหนึ่งเนี่ยนี่เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยตัวตัวนี้
ตัวนี้นะ
เออตัวนี้ก็ ทับบักกัน บักเพชรอุดร
ตัวนี้ทับกับเพชรอุดร
แม่น
เพชรอุดรมันตายไปแล้วว่าแมนบอกพ่อ
ว่ามันเป็นน้ำเชี่ยเขาว่าเขาว่ามา
เขาเขาเขาเจ้าว่าว่ามา
เออแต่ว่าเขาว่าน้ำเชี่ยมันว่าเขาลูกบักเพชรอุดรเขาว่าลูกลูก
อ๋อ
ลูกบักเพชรอุดร
ครับผมครับ คือเป็นน้ำเชื่อของลูกของเพชรอุดร
อ่ะตัวนี้ บ่ บ่ทับตัวดิลูกของเพชรอุดรทับตัวผู้ทับตัว
โอ
โค้ม้ตัว
สรุปว่า ทับตัวนะครับ
ครับทับตัว
ตัวตัวที่ทับเป็นลูกของเพชรอุดร
แมนบ่แมนทับบักเพชรอุดรลูกของทายาทของ
เออแมนแมนด้วยครับเพราะว่าเพชรอุดรเพิ่นตายไปหลายปีแล้วนะครับ เอ่อท้องได้จักเดือนละพ่อนี่
ตัวนี้ท้องได้ห้าเดือนกว่า
ท้องได้หาเดือนฟ้านะครับ อืมเบิ้งนะครับพี่น้อง ควายนครจะเป็นควายเราเก่านะครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งทรงเขา
เดี๋ยวมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ช่วยพื้นบ้านละ
ควายพื้นบ้านนะครับเบิ้งเขาเบิ้งทรงก็ก็ ก็รู้สึกว่า สิหาเบิ้งยากนะครับพี่น้องควายลักษณะแบบนี้นะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้อีเล่ตัวนี้แม่รักแม่เข้านี่อีอีเปกไงเนี่ย
เนี่ย เนี่ยตัวตัว
ได้ลูกได้ลูกนี่ แต่แม่นดินได้ลูกเก้าตัวเลยตัวนี้
ได้ลูกครับโอ้ตัวนี้ก็เป็นลูกของของเพิ่น
เนี่ยลูกมัน เออลูกของเพิ่นทับหลอดทับสายสายพัฒนา
ทับสายพัฒนาพ่อลูกพ่อลูกพ่อครับเป็นควายตัวไหนครับ
เออ ควายตัวนี้นี่ทับอยู่พามท่าพระอันซุ่มหมอเขามาทับเขาว่าเป็นบามันนะเป็นนั่นแหละว่ามันก็บ่มีชื่อมันเป็นทับทับ
อยู่อยู่อยู่ท่าพานนี่มันเป็นสถานีเพาะเพาะพันธุ์น้ำน้ำเชื้อของกรม
แม่น แม่นเพิ่นเพิ่นทับทับทับกลมเนี่ย
ปศุสัตว์ อ๋อเป็นเป็นลูกควายจากกรม
เออก็จะกลมน้ำเสียหลอดละสองพัน
ปศุสัตว์ โอ้ โอ้ได้หลอดมาจากกรมปศุสัตว์
อืมเป็นตัวเมียเนี่ยเป็นตัวเมียเป็นตัวนี้
เป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
อืม
เป็นลูกของแม่นี่นะครับ
ของเมียเอี้ยนเปียกไงเนี่ย
โอ
ได้ลูก้ได้ลูกเก้าตัวสิบตัวแล้วเนี่ย
ส่วนสูงเป็นประมาณเท่าไหร่พ่อนี่
สองศูนย์ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สองนี่ละ
ร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองนะครับ
เนี่ย
อืม
นี่ลูกเมียมันให้ลูกดีน้ำนมมันดี
ครับ เบื้องแข้งขาเบื้องหน้าตา พอเป็นเป็นฝ้ายจากกรมนะครับกรมปศุสัตว์นะครับพี่น้อง
น้ำเสีย
ควายหลายปานนี้เดี๋ยวจังไหนสิมีหญ้าให้มันกินนะพ่อเนี่ย
ลงลงมันเป็นแม่นที่บึงที่หนองสาธารณประโยชน์บ้านเนี่ย
โอ
มันเป็นอ่างอ่างอ่างหัวย่าง
้ ครับ
ที่พันกว่าไร่อยู่เนี่ย
โอ้พ่อปล่อยควายเพิ่นลงกินแบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลี้ยงแบบไร่ทุ่งไปเลี้ยงไปน้ำหนอง
โอ
หนอง้สาธารณประโยชน์
ครับ อยู่บ้านนี่หยังก่อนคุณพ่อบ้านเฮาเนี่ย
บ้านหนองไม่ตายตำบลนาคาอำเภอมันจา
ครับ ครับผม พ่อมีคนเลี้ยงให้บ่ครับนี่
บ่ปล่อยลงหนองกับย่างเขามาเอง
โอ้ยามเช้าปล่อยไป
ปล่อยไปมันบ้านติดหนองคู่หนองหนองคู่สาห่างห่างนี่ประมาณห้าห้าสิบเมตร
อืม ครับ
ปล่อยออกแล้วย่ามมันแรงกะ มันก็ได้ย่างเลี้ยงกันเขาคอกย่ามมันก็ปล่อยมัน้ลึงแล้วมันเลี้ยงมาหลายปีแล้วเนาะ
โอ แกมันหูเนาะ
มันอีนั่นแหละผ้ายางอีเขาเล่อีเปีกไงน่ะ
โอ้ โตโตโตเขากลางๆนั่น
แม่นอีเปีกไง
เออเออคุณพ่อแม่เด้เด้เด้
โอ้แม่นี่ก็เป็นแม่กกแม่เข้าแล้วเนี่ย
แม่กบแม่เข้าคือกัน
แม่นลูกมันลูกมันนอนอยู่นี่นี่
เบิ้ง นี่นะครับ
เออลูกมันก็ให้ลูกดีให้แต่ลูกตัวแม่มันแพร่ลูกกันนี่ก็ได้แปดเก้าตัวแล้วนี่
แล้วพอพันธุ์เขามีประจำคอกบ่
นั่นเด้นั่นน่ะลูกลูกลูกกันพอพันเอาไว้ตำมันต่างหากนั่น้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจังสิพาไปเบิ่งพอพันธุ์นะครับตอนนี้คือขอเบิ่งพาพี่น้อย เอฟ ซี เบิ่งควายอยู่ในคอก ของคุณพ่อเพิ่นนะครับ อ๋อคือเฮามีพอพันธุ์ควายอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่านอกนั้นก็เป็นสายพัฒนาอยากได้ตัวใดกะ
แม่น สายพัฒนาเออเตื้อตัวนี้ไว้ก็ คุ้มผูไว้อยู่
ครับผมครับ แม่นี่เดี๋ยวคุณพ่อถ้าสมมติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมักเพิ่นขอแบ่งนี่ตั้งราคาไว้หลายปานใดนี่
นี่นะอีอีเขาเล่เนี่ย
เนี่ยแม่
แม่กับลูกนี่นะ
แม่นี่ล่ะนี่แม่นี่
แม่เดียวหรือมีลูกมันพร้อม
ครับ
เอาเอาแม่เดียว
เอาเอาโค้มเอาโค้มไปทั้งแม่ทั้งลูกนี่
เอา พวกแม่ลูกกันหกหมื่นกว่านี่ละ
หกหมื่นฟ้านะครับ
เออลูกมันก็ใหญ่แล้วลูกมันก็เนี่ย
ลูกเพิ่นจักเดือนนี่
ว่ายมันสิเห็นหน้าน้องแล้วเนาะลูกมันก็สิแปะหกเจ็ดเดือนแล้ว
แต่หกเจ็ดเดือนลูกตัวแม่หรือตัวตัวผู้ครับ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่เนาะ เพิ่นท้องว่าอยู่อยู่อยู่ในท้องนั่น
ท้องตัว
ท้องจักเดือนครับ
ท้องใหญ่นี่ประมาณห้าหกเดือนท้องใหญ่แล้ว
โอ้ตั้งพ่อตั้งไว้ประมาณหกบ่
หกหกสิบกว่านี่ล่ะแม่กับลูก
ประมาณหก ประมาณหกสิบกว่าครับผม
แม่กับลูก
ครับควายดอนน้อยนี่เด้
ตรงนี้แม่มันนอนอยู่อีเพียง
โอ้นั่นนั่นเผือก
มันเขาก็ออกว่าท่านไหนพ่อเก้ามือสิบมือดอกปล่อยลุยเลย
เอา ครับผม
อันนี้ก็ทับหลอดทับน้ำเสีย
ครับพอพันธุ์เพิ่นเป็นตัวใดพ่อพ่อพ่อจำได้บ่
พอพันออกจากท่าพระออกจากนี่ละ
ออกจากกรมคือกันดิ
ออกจากผม
เป็นน้ำเชื้อจากกรมนะครับควายดอนน้อยเมื่อกี้นี่แม่เข้าเจ้านอนอยู่นั่นนะครับ
เนี่ย
นี่นะครับควายเราเก่า
ค่อยเก่า
โดดๆยังไม่เห็นนะครับในข้อนี้มีหกสิบตัว
นั่นตัวหนึ่งนั่นลูกมันนั่นนั่น
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ
อีอีกวงเนี่ย
ตัวตัว ตัวเขาที่เขาเห็นอยู่นี่บ่ครับนี่
เออนั่นแหละอีกวงอ่ะ
ตัวลูกลูกเพื่อนบ่ครับที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ลูกเพิ่นมาคูนั่นน่ะ
อืมมืดนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ม่านไงแล้วสิออกแล้วนี่ม่านแปดเดือนแล้วนี่แปดเดือนกว่าแล้วนี่
ครับผม
ลูกอยู่ในท้องบักเบิ่มพันล้านนั่น
โอ้
ลูกตัวนี้
แต่พ่อเดี๋ยวแป๊บนึงอันสายตัวลูกว่ายควายนุ่มตัวนั้นพอเพิ่นเป็นสายไหน
ร้อยสี่สิบ ลูก ควายนุ่มตัวนี้พอเพิ่นเป็นสายพัฒนาเป็นสายบักน้ำเสียจากฟาร์มท่าพระ
จากฟาร์มทาพระ
เออ
ฟาร์มทาพระเนี่ยแม่นมันกลุ่มบ่
เป็นกรมเหรอครับทับหล้อด
โอ เป็นน้ำเชื่อจากกรมนะครับ
เออทับหลอดลูกมันสูงร้อยสี่สิบห้าแล้วเรื่อง
เพิ่นได้จักปีแล้วครับนั่น
ลูกมันบ่ตั้นลูกมันก็ดีว่าง สี่ขวบพอดีละ
สิบขวบกว่านะครับลูกเป็นตัวผู้
เออ ตัวผู้ตัวผู้
โอ
เป็นพอ้พันธุ์ได้ละนั่นน่ะเลยจงไว้
โอ้ก็เลยจงไว้สิเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเฮาเนาะ
เออ เออมันเป็นแข้งขามันใหญ่มัน
ครับผม
มันนั่น นี่ก็อันใหญ่มัน
แต่แม่ แม่นี่เพิ่นท้องอยู่กับตัวไหนครับนี่
เบิ่มพันล้านมีใบทับ
แม่นี่ก็ท้องอยู่กับเบิ้มพันล้านนะครับ
เออมีใบทับ
มีใบทับมีใบรับประกันเรียบร้อยท้องจักเดือนล่ะครับนี่
หกเดือน
ท้องหกเดือนอีกคือกันนะครับ
สูงร้อยที่
สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะ
สูงประมาณ
สูงประมาณสูงไปตาเฉลี่ยมีคน ตากาตาหรือบ่รุดร้อยสี่สิบดอก
แมนประประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เออ ร้อย ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สองนี่ละ
ครับ ว่าอยู่นี่สูงประมาณร้อยร้อยร้อยสี่สิบนะพี่น้อง
ร้อยสี่สิบนี่มีหลายตัวอยู่ตัว
ครับถ้าพอถึงกับประมาณร้อยร้อยสามสิบไปปลายนะครับ
ร้อยสี่สิบอยู่นี่ร้อยสี่สิบขึ้นมีอยู่ห้าหกโคมอยู่
ครับ
แต่มีผู้สนใจกับมาเอารถสิปันไปเลี้ยงอยู่
ครับ
หลายอยู่
แม่คุ้มลูกติดนี่พ่อตั้งไว้ถัวเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
หัวเฉลี่ยแม่ละหาหมื่นขึ้นหาหมื่นลงนี่ละ
หามือขึ้นหาหามือลง
เออคุยกันได้
คุยกันได้นะครับ เห็นแม่ก้อนหันพ่อบอกว่าหกหกสิบนี่ที่
ผมคิดว่ามันเป็นแม่ใหญ่แม่อ้างนะ
โอ้ถ้าอ้างไงพ่อก็เลยตั้งไว้หกหกสิบ
กันแม่กลางๆกับแม่ละหาหมื่นกว่า
โอ
มีมีลูกติดพร้อม
้ มีลูกติดนะครับ
ลูกติดละม่านท้องพร้อม
สรุปว่าสามเนาะแต่
นั่นไล่ในท้อง
ไล่อยู่ในท้องก็คือสามนะครับเป็นพ่อเราตั้งไว้ที่หาหาสิบนะครับหาสิบขึ้นลง นะครับกันอ้างไงแม่ไงกับราคาก็สิหกสิบนะครับ
ตุ้มมันร้อยสี่สิบขึ้นมันก็แสนขึ้นแสนลงแต่แม่ไงมีม่าน
อืม ครับผมครับ โอ้สะอ่อนควายในของนี่นะครับพี่น้อง ตื่นเช้าปล่อยเปิดเปิดคอก
มาโทรหาพี่นาลีหน่อยมาหรือยัง
เปิดคอกยางลงห่วยหากินเองนะครับ
เออ
คำแรงมากกับยางเขาคอกเองนะครับพี่น้อง
จะน้อยก็มาดอก พากันไปซื้อกับเขาครับ เนี่ยสมันมัน
แม่แม่นี่ได้พ่อนี่
แม่สาวอยู่แม่สาวอยู่ทับแล้วทับหัวทับหัวลูกคอกเจ้าของนี่ละ
ทับแล้วบ่ ทับควายอยู่ในคอกเขานี่
แม่ทับหัวลูกคอกเจ้าของ
โอ
แม่นี่ก็สี่หมื่นขึ้นสี่หมื่นลงนี่ละ
้ ซีขึ้นซีลงเป็นทองแรก
เออท้องแรกนั่นแม่มันยืนนี่แหละแม่มันยืน
จริง โอ้ยืนยืนยุทัดไปนั่นบ่ครับ
เออเป็นแม่มัน
สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สูงกันที่ประมาณร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าหรอมันเป็นกล้วยแม่สาว
เป็นควายแม่สาวแล้วแล้วเพิ่นเพิ่นเกิดอยู่ในคอกเฮานี่บ่
อยู่ในคอกพวกอยู่ในคอกนี่ละมันไม่ท้องแล้ว
พอ พอพอของของของเพิ่นเหรอครับ
พอของเพิ่นนี่มันเป็นสายอันพัฒนา
พ่อพ่อรู้บ่ครับเป็นเป็นตัวใดครับสายใดครับ
สายนี่ละสายบักกันน้ำเสียนี่ละ
สายน้ำเชื่อเนาะครับเนาะ
ส่วนมากก็ว่าทับต้นน้ำเสีย
เพราะว่าเบิ่ง
ทับหลอด
เบิ่งรูปพรรณสันฐานเพิ่นมันมันมันโดดโดดเด่นอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่าควายในคอกเพิ่นเป็นควายเราเก่าควายหน้าเฮาธรรมดานะครับ
เลยมาทับพันพาเสือ
พอทับพาจากสายพัฒนามันก็สิซอดขึ้นมานิดนึงนะครับหลายบ่หลายกับพิจารณากันเอานะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งควายอีกตัวนะครับตัวตัวนี้เพิ่นเคยท้องเคยมีลูกหรือยังครับเนี่ย
พอลูกแรก
ลูกแรก เพิ่นท้องได้จักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องได้หกเดือน
ท้องกับตัวไหนครับเนี่ย
เบิ่มเลยเจ้าของแท้เลย
อันนี้ก็ท้องกับเบิ้มพันล้านอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าเราซื้อหลอดมาใส่มาจ้างคนทับ
โอ้
ซื้อหลอดจากเล่ามา ซื้อมาหลอดละสี่พันนี่
ซื้อ ซื้อมาหลอดละสี่พันนะครับพี่น้อง
มาจ้างให้เพิ่นทับให้
นั่นนะครับเพราะว่าถ้าจากฟาร์มที่ผมเคยไปถ่ายคลิปเบิ้มพันล้านคุณปีตนาเยี่ยมเป็นขายหลอดละห้าร้อยนะครับ ถ้าซื้อห้าพันได้สิบสองหลอดนะครับอันนี้คุณพ่อเราซื้อมาสี่พันนะครับมาจ้างหมอผสมให้อีกต่างหากนะครับ
เราก็รับรองให้
เพิ่นรับรองเพิ่นรับประกันว่าเป็นน้ำเชื้อของเบิ้มนะครับนั่นนะแม่ยางไปอยู่นั่นนะครับพี่น้อง
ซื้อมาแล้วก็
ครับ
ตอนนั้นมันอืดเพิ่นมาอยากเพิ่น มันอืดเขาอยากกักไว้ซั่นนี่แหละเนี่ย
โอ
คุณหมอ้เขาไม่
แสดงว่าช่วงนั้นช่วงช่วงนั้นอาจอาจอาจจะเป็นชุดละสี่พันเนาะ
แม่น
แต่บัดนี้น้ำเชื้อก็เลยเหลือเล็ดลอดมาจนจนว่าพ่อเพิ่งได้ผสมนี่
เพราะว่า
ควายควายอยู่ในคอกของพ่อนี่ผสมเบิ้มพันล้านไว้หลายปานใดครับนี่
ไว้หกแม่ว่า
หกแม่
สี่พันได้หกแม่ซื้อซื้อหลอดมา
โอ้สี่พันได้ได้หกแม่
เออมาจ้างเขาทับอีกซื้อตลอดมานี่แหละ
ซื้อซื้อตลอดน้ำเชื้อมา
เออ
มาจ้างหมอเขาเจ้าผสมให้อีกต่างหาก
ซื้อได้หกหลอดเงินสี่พัน
โอ้
มันถือหลอดละหกร้อยกว่าบาท
นั่นนะครับลองลองฟังอันนี้คุณพ่อกำนันสามิตรเพิ่นเป็นผู้เบ้าเองนะครับผมกับเพิ่งไม่เห็นเล่า ก็ขอข้อมูลแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันไปน้ำกันนะครับ
นี่ก็เบิ่มเนี่ยท้องใหญ่แล้วเนี่ยท้องได้เจ็ดแปดเดือนแล้วเนี่ยเบิ่มตัวเนี่ย
ตัวนี้ก็ท้องกับเบิ่มคือกัน
เออแม่นมันมีอยู่หกตัวขันตัวสีตัวใดสีอ่างดีๆสีง่ายๆก็ทับเบิ่มนะขันตัวใด
หลอดหลอด
ส่ง หลอดๆก็ทับน้ำเสียเอา
โอ
ทับหลอด้เอาขันตัวใดส่งมีอนาคตสอดเบิ่มเนี่ย
สอดเบิ่มเลย
เออขันตัวใดส่งมีอนาคตตัวนี้มันแม่อ่างไงเนาะ
แม่อ้างไงก็เลยเอาน้ำเชื้อเบิ่ม
เออมันก็สูงร้อยสามแปดอะไรนี่
แมนแมนครับ
อืม
ก็งามอยู่นะครับ
มันหนังหนาทาไงดีนะน้ำนมมันดี
ครับ ครับผม
มันเป็นงัวข้วยแม่เก่าแม่หลัก
ครับ
ได้ลูกหาหกตัวเลยดิ
ครับผม นี่นะครับเบื้องการจัดการของคุณพ่อการวางแผนของของของเพิ่นนะครับ
แบบเนี้ย แบบแม่ใดว่าสูงบ่ได้หรือแม่กลางๆก็ใส่หลอด
จากกรม
จากกรมเท่านั้นหลอดละพันสองพันเท่าแล้ว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้มันลงมา
แม่แม่นี่นะครับนี่ ได้
นี่แม่สาวเนี่ย
ย่างพระท่านได้ผสมบ่ครับนี่
ผสมปันหยังเนี่ยนี่แหละมันนี่ในจำนวนหกตัวนี่แหละแบบนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ตัวตัวตัวนี้กับผสมน้ำเชื้อของเบิ้มพันล้านคือกัน
เออในจำนวนหกตัวอยู่ในนี่มันผสมหกตัวเนี่ย
ตัวนั่นเด้
เออตัวขันแม่อ่างยังไงแม่น
แม่นี่กับแม่นบ่ครับนี่
แม่นี่แม่นี่ทับอันอันข้วยลูกคอกเจ้าของเนี่ย
โอ้บ่แม่นเนาะครับแต่ว่าตัวตัวตัวนี้คือน้ำเชื้อชุดเดียวกันนะครับ
นี่ว่าแม่น เออ
ชุดเดียวกันกับเบิ้มพันล้านนะครับหกแม่นะครับสรุปแล้ว
เออมันมันมีหกแม่อยู่นี่ ติดเบิดแล้วผ่านเบิดแล้ว
ติดหมดแล้วจักจักเดือนกว่าครับมันทอง
ตัวนี้ที่เขาหาเจ็ดเดือนเสียหาแปดเดือนเดียวเนี่ย
โอ
มัน้อ่างมันท้องมันจะลั่นแล้ว
ครับผมครับ นี่นะครับเบื้องแล้วก็สะออนเพิ่น มันค่ำแล้วนะครับประมาณสี่โมงแรงกว่าๆเกือบห้าโมงนะครับ ก็สิมืดแน่จังน้อยนะครับอยู่ในคอก
เอาโทษนะมาให้พ่อลูกไป
นี่นะครับพ่อพันธุ์ควายประจำคอกของคุณพ่อสามิตรนะครับ ควายตัวนี้เป็นสายใดคุณพ่อเนี่ย
ไอ้ลูกหลานเขาบอกนี่แหละเขาบอกเขาว่าเขาว่าบักเพชรอุดร
อืม
เป็นลูกเป็นหลานมันนี่ละมันเลยส่งเป็นตัวพื้นดีตัวแข้งขาเหยียดดีมันก็เลยเขาตำราเลยจงไว้ว่าปีแปดเดือนนั่นนะกล้วยตัว
ปีปีแปดเดือนนะครับเป็นควายอยู่ในคอกเฮาหรือว่าพ่อซื้อเขามา
ตัวนี้นี่ลูกอีนั่นเด้ ลูกอีน เพราะว่าสูงร้อยสี่สี่สองเห็นไหม
โอ้โอ้เป็นเป็นเป็น
ลูกอีนั่นนั่นลูกอีนั่นนี่มันมันลูกมันแม่นี่ลูกมันนี่เนี่ย
ครับ ครับผมครับ
ก็อยู่ในคอกนี่ล่ะ
ควายอยู่ในคอกตอนนี้ตอนนี้เพิ่นเพิ่นเซิงได้แล้วแม่น
เสื่องได้แล้วแต่ว่าท่านได้เห็นหน้าลูกมันดอก
โอ้เพิ่นเซิงควายอยู่ในคอกเฮาแล้วแต่
เออเสื่องได้สี่หาตัวแล้วล่ะแต่ว่าบ่ท่านมันท้องอยู่บ่ท่านได้เห็นลูก
พอท่านได้เห็นลูกเพอเพิ่นก็เป็นควายนุ่มนุ่มน้อยเนาะ
อืมมันน้อย
สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สูงร้อยสี่ห้า
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ
แม่นค่อยปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนนะครับเป็นลูกหลานสายเพชรอุดร ตามที่เพิ่นบอกบอกมาเนาะ นี่นะครับเบิ้ง อัตลักษณ์ของเพิ่นเพิ่นเจียกตัวมูลออกๆนะครับ ก็มี
เราเลี้ยงทำเลเราเลี้ยงธรรมชาติ
มี จุดเด่นอยู่หลายหลายหลายอยู่นะครับพี่น้อง จังฝันอยู่ขาหน้าเพิ่นนะครับ ฝันตรง กระบาลใต้ตาน่ะก็มีนะครับพี่น้อง
นี่นี่อันสูงเท่าคนก็ใส่ดีอยู่
ครับ เบิ้งขาเบิ้งถุงเท้าเพิ่นนะครับ อ่องข้อ ก็มีสองอ่องนะครับผม ครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิทย์ ภูดินนำนะครับผมก็ สิพาไปเบิ้งงัวควายต่อไปเรื่อยๆก็สิมีแพะมีแกะ เสริมเข้ามานำนะครับพี่น้องซึ่งช่วงนี้ ตลาดนัดโคกระบือกะบ่บ่เปิดนะครับพี่น้อง ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ